นี่หลังคาเหล็กนะครับ ตูดกลมท้ายสั้นนะครับนี่แท็กยางสภาพดีเดี๋ยวให้ดูเครื่องหน่อยครับ ครับ อันนี้ได้เครื่องมิตซูครับ3สูบครับเครื่องแห้งๆเลยครับ กรองไฮดรอลิกผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับหม้อน้ำนะครับ สภาพดีนะครับ ปั๊มแห้งนะครับเนี่ยครับนี่ปั๊มไม่แห้งเลยนะครับ ไม่มีน้ำมันเลยนะครับ สภาพดีๆอย่างนี้เลย มาจากญี่ปุ่นนะครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ 169,000 บาทพร้อมลาย piping ครับนี่สภาพดีขึ้นกระบะได้ สวัสดีครับร้านราชาแบคโฮครับวันนี้ผมพามาดูรถขุดนะครับ3ตันนะครับ1ตันนะครับใครอยากได้รถขุดเก่าญี่ปุ่นนะครับที่ร้านมีเยอะมากนะครับนี่ครับมิตซูก็มีนะครับ3ตันนะครับคันเล็กๆก็มีนะครับหัวเก่งก็มีนะครับมีเยอะมากนะครับมีหลายคันนะครับที่ร้าน นะครับรถขุดนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้นะครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับนี่ครับฝั่งนี้ก็มีนะครับมีรถเยอะนะครับ 130,000 140,000 150,000นะครับถ้า3ตันก็ประมาณ 170,000 180,000ครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูคันนี้ครับมิตซูบิชินะครับ ME 15นะครับคันนี้สภาพใหม่นะครับมีลาย piping นะครับบุ้งกี่ใหญ่นะครับมีหัวคีบนะครับเดิมจากโรงงานนะครับบูมาไม่มีร้าวแท็กยางสภาพใหม่เดี๋ยวผมลองขับให้ดูนะครับ นี่คันนี้ได้เครื่อง3สูบนะครับเป็นรถขุดขึ้นกระบะได้นะครับรถขุดขึ้นกระบะได้นะครับนี่ขึ้นกระบะได้นะครับอยู่ที่รอบเดินเบานะครับนี่ครับใบมีดยกตัวแรงนะครับ นี่ให้ดูหน่อยนะครับ เห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับยกได้สูงนะครับยกเสาเข็มได้สบายเลยนะครับบูมามยาวนะครับ ขุดลึกต้องมีเกือบ2 เมตรกว่านะครับเนี่ย2 เมตรกว่าได้เลยนะครับที่สำคัญคันนี้คือบุ้งกี่ใหญ่ นะครับบุ้งกี่ใหญ่มากนะครับ สวิงคอได้นะครับสวิงคอได้นะครับซ้ายขวานะครับ นะครับสวิงคอซ้ายขวาได้นะครับใช้งานในที่แคบนะครับขุดร่องประปานะครับเหมาะนะครับ ใช้งานขุดร่องประปาอย่างเงี้ยเหมาะเลยนะครับ และที่สำคัญคือมีลาย piping มาให้แล้วนะครับลาย piping เดิมจากโรงงานนะครับนี่ครับเท้าเหยียบนะครับลาย piping นะครับส่งน้ำมันมาเลยนะครับ บุ้งกี่ใหญ่ครับคันนี้มิตซูบิชินะครับ MB 15นะครับขนาด 1.5 ตันนะครับ ขึ้นกระบะได้นะครับใช้กระบะย้ายได้นะครับ นี่ ขับง่ายครับ ความเร็วพอมีครับอาจจะไม่ได้เร็วมากครับแต่เรื่องกำลังนี้หายห่วงครับพอดูจากขนาดบุ้งกี่ก็รู้แล้วครับ นะครับ ยกตัวสบายนะครับ แรงไม่โหลดเลยนะครับ ใบมีดสวย นะครับ เดินนิ่มครับเป็นแท็กยางครับนี่ นะครับ ปั๊มแรงนะครับ เดินนิ่งๆเลยนะครับ แท็กยางค่อนข้างใหม่ครับคันนี้นะครับ ช่วงล่างพ่นด้วยสีโจตันอย่างดีนะครับ ครับสวิงได้รอบคันนะครับสวิงแน่นดีนะครับไม่ไหล นะครับ นี่ครับ ตัวเดินเดินนิ่งครับไม่มีเสียงเลยนะครับ คันนี้ผมตั้งราคาไว้ที่100,000ครับ69,000 บาทครับ169,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องนิดนึงครับ บูมาไม่มีร้าวครับ นี่หลังคาเหล็กนะครับ ตูดกลมท้ายสั้นนะครับนี่แผงยางสภาพดีเดี๋ยวให้ดูเครื่องหน่อยครับ ครับ อันนี้ได้เครื่องมิตซูครับ3สูบครับเครื่องแห้งๆเลยครับ กรองไฮดรอลิกผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับหม้อน้ำนะครับ สภาพดีนะครับ ปั๊มแห้งนะครับเนี่ยครับนี่ปั๊มแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีน้ำมันเลยนะครับ สภาพดีๆอย่างนี้เลย มาจากญี่ปุ่นนะครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ 169,000 บาทพร้อมลาย piping ครับนี่สภาพดีขึ้นกระบะได้ฝากด้วยครับร้านราชาแบคโฮครับหรือใครอยากได้3ตันนะครับมีนะครับ3ตันมี2ตันลาย piping มีนะครับหัวเก๋งติดแอร์มีนะครับ นี่มีเยอะครับที่ร้านนะครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ